ออกรถเพียง 9,900 บาท แถมผ่อนไม่ถึง 10,000 บาท ต้องคันนี้เลยค่ะ All New Triton Double Cab รุ่น Pro สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยรุ่น Pro เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเพียง 712,000 บาทค่ะ และอย่างที่บอกค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาทค่ะ และยังผ่อนเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และความพิเศษของโปรนี้ค่ะ คุณลูกค้ายังได้ประกันภัยชั้น 1 และของแถมอีกหลายรายการเลยค่ะ พิเศษมากกว่านั้นนะคะ ถ้าออกรถกับจอยรับไปเลยค่ะ ล้อแม็กอัลลอย เลือกลายได้ด้วยค่ะ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตได้ง่าย ๆนะคะ เพียงแค่ยื่นเอกสารครบ รู้ผลภายใน 30 นาทีเลยค่ะ สอบถามเรื่องโปรโมชั่น ปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์หรือออกรถกับจอย โทรหาจอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0875432153 ที่มิตซูเอเบิลปากเกร็ดค่ะ